ปู่เพิ่นบ่เนาะ
เฮ็ดหลังคาให้เพิ่นใหม่ก่อน
ยังคือไห้คักแท้
หนึ่งแล้วนะครับ
สะอื้นเลย
เอาคือให้แท้บัดนี้
น้อยใจยังน้อปูเนาะ
ปู่คือให้แท้เนาะบาดนี้อ้ายบุญมีคือให้แท้เนาะ เจ๊ตังก็บ่ได้ถิ่มได้ปาเด้อมาอยู่ มาหาอยู่เด้อปู่ คันสิให้เป็นโชคก็ให้สามตัวแล้วเด้อปู่เด้อ เพิ่นไปเกี่ยวข้าวอยู่ที่บ้านก็ได้ ไม่รู้ว่าจะเป็นองค์ใดนะคะ
องค์ไหนมีกำลังหลายกว่าจะเข้าได้เนี่ย
แต่ว่าท่าทางคือปู่ฤาษีค่ะ
บ่เจ๊
เอาเบิ่งทรงนะเพิ่นจับหัวเข่าจั่งซี้เนาะ
บ่ท่านี้ได้บ่ค่ะ
คิดว่า กะเดี๋ยวรอเบิ่งก่อนเพิ่นสิออกท่าทางจั่งใด
อ๋อ
อืม
สมมุติให้เพิ่นบอกให้จั่งใด
เดี๋ยวใดเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเพิ่นออกก่อน
โอ้เพิ่นออกเพิ่นจั่งค่อยสิเขียนให้แม่นบ่
อืม แม่น เออ อืม เป็นจั่งใดน้
มันเป็นจั่งใดเนาะบาดนี้
อ จั่งใดครับ ปู่ ปู่บุญมีบ่ ปู่บุญมีบ่มานี่
ปู่บุญมีหรือปู่ฤาษีเนาะ
อืม
เพิ่นได้ทางขึ้นทางขึ้น
เป็นจั่งใดน้อเฮ้อ อืม ขอสามตัวเลยครับ
ขอน้ำเพิ่นเลย อาจารย์ป้อม
อืม สาธุสาธุ อิหยังน้อยเนาะ
เพิ่นคุยกันอยู่บ่
เพิ่นคุยกันอยู่
โอ้ สาธุ
อืม
อ๋อไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เป็นจั่งใดอาจารย์
นั่น อิหยังบาดนี้
บ่ได้หยังคือได้คือสิให้
เป็นจั่งใด
ให้ได้
เป็นจั่งใดอย่างตาแดงจึ่งครึ่งแฮะ
โอ้ให้เฮ็ดหยังให้เฮ็ดหยัง เพิ่นมาหา โอ้บ่มีคน
ให้ทำความสะอาด
บ่มีคนทำความสะอาด
อืม อืม
ให้ไผทำความสะอาดให้ไผมาเอาเลขบ่ให้แอดมิน อ๋อนางรำ
โอ้นางรำ
อยากได้นางรำงวดนี้
โอ้เพิ่นอยากได้นางรำ
โอ้ใส่สูทมาลำ
อยากให้คนมาลำให้เบิ่งโอ้เพิ่นบ่ได้เบิ่งโดนแล้ว
อืม อืม ครับ
อาจารย์ป้อมอ้ายบุญมีหรือว่าปู่ให้ให้เจ๊ตังลำบอก
นางรำ
เอา
โอ
โอ้ย้ จะ
ให้ต่างลำเลย
จะให้เกียรติตั้งลำให้เบิ่ง
ให้เจ๊ตังล แตกสามตัวเจ๊ตังลำได้บ่เอาสามตัว
ขอสามตัวตรงๆเด้อ
ขอสามตัวได้
สามตัวตรงเจ๊ตังสิลำ
เออครับ
โอเคบ่
โอเคบ่เอออยากให้มาลำให้
โอเค
เพิ่นบ่ได้มีนางรำโดนแล้ว
อีหยัง
อีหยังอาจารย์
เลขทูบสี่ สี่ห้าสามบ่
เลขธูป เลขธูปสี่ห้าสาม
สี่ห้าสาม
สี่
ห้าสาม
สอง
อ๋ออันซื้อเอากระดาษให้เพิ่น
อ้าวมาปากกา สิให้สิเขียนให้แล้วสิเขียนให้แล้วอ่ะ
เอาหวานอาจารย์ป้อมจะเขียนให้
อ่ะต้อง อย่าลืม อย่าลืมนางล่ำเด้อเออไผถือแล้ว
เจ
ให้คนนี้
อ๋อ
ตัง
ให้เกตตั้งนี่มาล่ำให้ผ้าหมูมาล่ำอ๋อ
ต้องนำที่มาล่ำคันเจตังมาล่ำก็ต้องจ้างนาง
นำทีมมาล่ำให้เพิ่นเด้อ
โอ้คนหัวลุกเลยโอ้
ล่ำมา
อ่ะ
ตามตัวตรงๆเนาะ
พี่น้องคะฟังเอาเด้อพี่น้องผู้ใดเขามาเบิ่งให้โชคให้มานกะ
เอา
มาล่ำนำกันไผบ่ล่ำกะส่งตัวแทนมาก็ได้
อีหยังเนี่ย
หก
หก
อืม
เจ็ด
สอง
สอง
หกเจ็ดสอง
โอ้อาจารย์
ป้อมบอกว่าไม่ได้ปู่อยากเห็นนางรำ
อ๋อหา
เอาครบพอดีตัวนึง
นับไปเอาเด้อนี่
ครบพอดีตัวนี้หาคน
หาคน
อ๋อนางรำหาคน
นางรำหาคน
ให้แอดมินบ่ล่ำอาจารย์ ถ้าแอดมินถือให้แอดมินมาล่ำสิบ่
อืม
จ้างนางรำก็ได้
หานางรำมาหาคน
แต่ว่าอย่างน้อยห้าคนเนาะพี่
เพิ่นว่าให้หามาหาคน
จ้างนางรำ
ห้าคน
ให้รางวัลที่หนึ่งพร้อมมาเท่านี้
ชูแล้วชูแล้ว
นี่
อืม
เจ็ดสอง
เบิ่งเด้อค่ะเอฟ ซี
ห้าสี่
อืม
เลขธูปสี่ห้าสาม
เลขธูป
อ๋อเลขทูบสี่ห้าสาม
อ๋อเลขธูปสี่ห้าสาม
อ่ะโชว์
ครับ
ฮะ
เลขทูปสี่
ครับครับอาจารย์
ฮะ
ห้าสาม
อาจารย์ป้อมโซ่ให้ดูนะครับ
ให้หันเบิ้งประเทศอาโซ่ให้เบิ้งแน่อ่าเดี๋ยวตัวนั้นค่อยโซ่โซ่ตัวนี้ก่อนอาจารย์นี่
ให้ครบ
ครับ
นะครับ ทั้งเลขคู่ทั้งเลขคนซื้อ
ครับ
หกเจ็ดสองห้า
อืม
ดูแบบชัดๆนะคะหกเจ็ดสองแล้วก็ห้าสี่
สี่ ค่ะเลขทูปสี่ห้าสาม
สองแปดเจ็ดแล้วก็ไปหามาให้ได้รางวัลที่หนึ่งสิอยู่แถวใดล่ะสิไปหามาจากบ่อนใดเนาะนี่เนาะ
สองแปดเจ็ดหกเจ็ดสอง
อ้าวใครชมคลิปนี้อยู่เด้อห้าศูนย์อะไรเนี่ย
พี่น้องพาเห็นไปเก็บไปเด้อ
ห้า
ห้าพัน
หาพันเปอร์เซ็นต์
ห้าพัน
เปอร์เซ็นต์
หาพันเปอร์เซ็นต์งวดนี้ให้หาพันเปอร์เซ็นต์เล้ย
เปอร์เซ็นต์ โอ หกเจ็ดสองกับห้าสี่นี่ห้าพันเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ
อืม
ห้าพันเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในล่ำแท้เจตังขึ้นมาเลย
ครับ ครับ อาจารย์ออกแท้ๆ หาซีเน้นเน้นหาซีเออครับอย่างนั้น <laughs> เน้นหาซีเนาะอาจารย์เนาะ <coughs> เออนี่เห็นบ่นี่โอ้เยี่ยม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 อาจารย์ป้อมว่าเยี่ยมเยี่ยมเออ
เยี่ยมเยี่ยมพี่น้องนะคะถ้าออก
จับไว้เลยนะครับรางวัลที่
อ่ะแต่พ่ออยู่หม่องใดแล้วเมียนโหลดเนาะจับไว้เลยเมียนบ่อาจารย์ ถ้าพ่อเลขนี่อยู่หม่องใดนี่ได้แท้ๆบ่รางวัลที่หนึ่งที่สองกันบ่อ๋อครับ
นี่ค่ะโซกๆมันๆอย่าลืมจ้างนางรำ
แล้วก็ห้าสี่แล้วก็สี่ห้าสามเนาะ
ท่านผู้ชม
อ่ะ
ถ้าใครโชคดีมีโชคลาภนะคะก็อย่าลืม
โอเค
ให้มีนางรำ
โอเคอาจารย์
สาธุสาธุเด้อพี่น้อง
ครับ ครับอาจารย์
ไปดูเลขทูบหน่อยอืม
ใส่ให้บึงนะแม่ใส่
นาแต่ละคนกับความจ้างนางรำมาดอกว่าล่ำเป็นดอกเนาะ
ฮะเน้นตัวนี้เลยใช่ไหมอาจารย์ ไหนดูก่อน เน้นหก
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดหกเจ็ดครับอาจารย์ เน้นตัวนี้เลยหกเจ็ด
สอง
เน้นหกเจ็ดสอง
ห้า
ห้า
หกเจ็ดสอง
ห้าห้าห้าครับ อะไร
สี่
สี่
ห้าสี่
ห้าสี่ล่าง
ล่าง
คือที่นี่เน้นให้ห้าสี่ล่างห้าห้าสี่ล่างครับอาจารย์
ห้าสี่
กลับด้วยค่ะ กลับด้วย
ด้วยกลับด้วยอ๋อ
บน
ครับ
ล่าง
บนล่างซื้อให้หมด
ซื้อให้หมดเลย
จัดไปอย่าได้เสีย
ฮะ
ค่ะ
ไอ้บุญมีว่า
ไอ้บุญมีให้บ่ค่ะ
หายเลย
เพิ่นบอกตัวใดก็ค่ะ
ตัวนี้
ใคร
ห้า
ห้า
สี่
อืมอืม
สามตัวมีบ่
ห้า
ห้า
นางรำห้าคนหรือเปล่า
ให้นางรำหาคนนางรำหาคน มาล่ำมาล่ำรอบนี้ ให้นางรำหาคนมาล่ำรอบนี้ ถ้าออกเลขสามตัวหรือสองตัว
เลขสามตัว
เลขสามตัวเอาบอกคนแน่
ห้า
เลขสามตัวบอกคนหน่อยห้าห้า
นางรำห้านางรำห้าคน
นางรำ
ห้าสี่
ห้า
ห้าสี่ห้าสี่อ๋อ
ห้าสี่
ห้าสี่ครับ
ถ้าออกนี้นะคะ
เพิ่นให้ หกครับอาจารย์
หก
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดหกเจ็ด
สอง
อืม
บน
ถึงถึง
บนครับให้มาลำให้เพิ่น
หก
เจ็ดสองมีโชคลาภนะคะท่านผู้ชมนะคะ ถ้าใครดูแล้วนะคะ โชคดีก็เอ่ออย่าลืมนะคะจ้างนางรำมาถวาย
ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ